ช่วยคิดช่วย
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้าวันนี้เราจะมาติดตามกันนะคะเกี่ยวกับประวัติตำนานและความเป็นมาของอดีตนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ซึ่งถือว่าเป็นรัฐบุรุษเป็นวีรบุรุษและเป็นผู้นำอาวุโสที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกนะคะเพราะว่ามีความสามารถในการที่จะพลิกฟื้นเกาะร้างๆเล็กๆให้กลายเป็นศูนย์กลางทางการเงินศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและเป็นประเทศที่มีการศึกษาดีที่สุดในโลกประเทศหนึ่งเลยทีเดียวนั่นก็คือประเทศสิงคโปร์เรากำลังพูดถึงลีกวนยูนั่นเองวันนี้เราจะมาช่วยคิดช่วยทำเรื่องราวของลีกวนยูกับรองศาสตราจารย์ดรจุลชีพชินวรรโณอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงความยิ่งใหญ่เราอาจจะมีคนพูดถึงในข่าวในบทวิเคราะห์ต่างๆมาตลอดสัปดาห์เพราะว่า
ครับ
นายลีกวนยูนี่เสียต้องบอกว่าถึงแก่อสัญกรรม
ครับเมื่อวันจันทร์ที่
วันที่ 23 มีนาคม
23 นะครับเวลา ตี 3:18 น.
ตี 3 ค่ะ
นะครับ แล้วก็
91 ปี
อายุ 91 ครับ
ถือว่าแข็งแรงมากนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้เมื่อวันอาทิตย์ก็มีรัฐพิธีนะครับ
ค่ะ ใช่เมื่อวานนี้มีรัฐพิธีไป
ที่รัฐสภานะครับแล้ว
ค่ะก็ถือว่ายิ่งใหญ่
นะครับแล้วก็ผู้นำทั่วโลกนะครับต่างก็ไว้อาลัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านลีกวนยูเพราะว่าท่านลีกวนยูเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสามารถ ใครจะเป็นนึกนะครับว่าสามารถพลิกฟื้นเกาะเล็กๆนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ยากจนแล้วก็เป็นกรรมกรแบกหามนะครับ
ค่ะ เป็นคนจีนส่วนใหญ่ใช่ไหมคะอาจารย์ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ 70%
ครับ ครับใช่ครับและนะ ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีคนมาเลอยู่ด้วยนะครับ
เป็นมา ความรู้ก็ไม่ม
ครับ
ี
แล้วก็แถมยังมีหลายเชื้อชาติก็มีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับ
ใช่ปัญหาเชื้อชาติน้ำก็ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติก็ไม่มี
น้ำก็ไม่มีข้าวก็ไม่มีครับ มีแต่คนอย่างเดียวและตอนนั้นคนก็ง่ายก็ใช่นะครับไม่มีความสามารถนะครับแต่เพียงแค่60
แล้วคนก็ไม่มีความรู้ด้อยคุณภาพ ค่ะ
ปีท่านเองนะครับเขาก็สามารถทำให้สิงคโปร์นะครับก้าวมาจากโลกที่3มาเป็นโลกที่1จากประเทศกำลังพัฒนามาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับอย่างเหลือเชื่อนะครับเพราะว่าองค์ประกอบต่างๆของความเป็นประเทศ
ค่ะ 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 อืม
ที่จะพัฒนาไปได้แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับแต่เขามองว่านะครับไม่มีอะไรไม่เป็นไรขอให้มีคนที่มีคุณภาพและมีคุณธรรม
ค่ะ ค่ะ การเปลี่ยนคนที่ไม่มีคุณภาพเลยมาเป็นคนที่มีคุณภาพใช้เวลาและมีคุณธรรมผลสำคัญมากใช้เวลา
และมีคุณธรรมด้วย ครับ ครับ ใช้เวลาประมาณเนี่ยนะครับ 60 ปีนะครับ
60 ปีคือ หนึ่งชั่วอายุคนเท่านั้นเอง
ครับใช่ครับซึ่งก็ถือว่าเร็วมากนะครับถือว่าเร็วมากนะครับแต่เขาก็บังคับพอสมควรนะครับเพราะว่าเขาก็ตระหนักดีว่าคนจีนเนี่ยนะครับยอมรับในอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นต้องแสดงอำนาจให้เห็นถึงจะยอมรับนะครับแต่อำนาจอย่างเดียวไม่พอก็จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตด้วยนะครับแล้วก็ต้องมีความรู้ความสามารถด้วยซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้ลีกวนยูมีหมดเลยเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าประวัติเขามีความเป็นมายังไง
เร็วมากเร็วมากค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ได้นะเพราะว่าสิงคโปร์เองเนี่ยนอกเหนือจากที่มีความ
นี่ไหมครับ
โดดเด่นในเรื่องของการศึกษาเรื่องของเศรษฐกิจแล้วในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมโดดเด่นมากเพราะเป็นประเทศที่มีคอร์รัปชันน้อยที่สุดในเอเชีย
ครับ ครับ น้อยที่สุดนะครับใช่ครับแล้วก็มีความเปิดเผยใช่ครับใช่ครับ
และติดอันดับ top 5 ของโลก สุดยอดมากเลย
มีความเปิดเผยโปร่งใสชัดเจนนะครับทีนี้พอผู้นำเขาก็เป็นคนอย่างนั้นด้วยนะครับคนอื่นก็เลยไม่กล้าทำอะไรที่มัน
ตอนเริ่มต้นลีกวน ใช่ ใช่ค่ะ
ผิดระเบียบนะครับ
หัวต้อง
เขาต้องสำคัญถูกต้องนะครับ
เข้มแข็ง สำคัญเขาโชคดีเนาะได้ผู้นำที่มีทั้งความรู้มีทั้งความกล้า
แล้ว ครับ แล้วก็มีวิสัยทัศน์นะครับ
มีวิสัยทัศน์มีทั้งคุณธรรมอยู่ในตัวคนคนเดียว
ครับมีความซื่อสัตย์สุจริตด้วยครับครับก็โชคดีโชคดีครับ
โอ้โหเดี๋ยวพักครู่หนึ่ง โชคดีมากสำหรับสิงคโปร์เนาะแหมเดี๋ยวคิดถึงบ้านเรานะเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันว่าทำไมลีกวนถึงใช้เวลา
ครับ
60 ปีเพียงเท่านั้นและสามารถทำให้สิงคโปร์กลายเป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลางทางการเงินระดับโลก
ครับ
ได้พักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับอดีตผู้นำสูงสุดของสิงคโปร์นายลีกวนยูนะคะอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ต้องถือว่าเป็น รัฐบุรุษของประเทศสิงคโปร์
แล้วก็ของอาเซียนด้วยนะผมว่านะครับเขาก็มีบทบาทสำคัญครับ
ของอาเซียนด้วยเนาะยิ่งใหญ่จริงๆของสิงคโปร์อาจารย์คะทำไมลีกวนยูถึงกลายมาเป็นคนแบบนี้ได้คืออยากจะรู้ว่าครอบครัว
ครับ ครับ
ความเป็นมาเป็นไปเขา
การศึกษาเขาเป็นอย่างครับ
อบรมบ่มนิสัยให้ความรู้อะไรยังไง
ครับครับ ผม เราลองย้อนกลับไปนะครับเขาก็เป็นลูกคนจีนนะครับในสิงคโปร์ซึ่งตอนนั้นก็เป็นอาณานิคมของอังกฤษนะครับ
ค่ะ อังกฤษเป็นจีนฮกเกี้ยน
แล้ว ครับแล้วเขาเกิดวันที่
เป็นจีนฮกเกี้ยน
16 กันยายนนะครับปี
ค่ะ
1923 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนเด็กก็คงจะไม่เหมือนก็คงจะธรรมดาธรรมดาครับเพียงแต่ว่าได้ไปเรียนหนังสือที่Raffles College ซึ่งก็เป็นโรงเรียนชั้นนำนะครับและในสิงคโปร์นะครับ
ค่ะ ในสิงคโปร์ซึ่งตอนนั้นก็ได้รับอิทธิพลระบบการศึกษาจากอังกฤษ
ใช่ครับแล้วก็ไปเรียนต่อที่เคมบริดจ์นะครับเรียนต่อทางด้านกฎหมายนะครับแล้วก็ตอนที่เรียนกฎหมายก็ไปเจอสาวงามนะครับซึ่งก็เก่งเหมือนกันดีไม่ดีอาจจะเก่งกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลีกวนยูก็เลยขอแต่งงานเลยนะครับแล้วก็กลายมาเป็นภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากของลีกวนยูจนกระทั่งถึงปี
ค่ะโอ้เก่งมากกฎหมายค่ะ ค่ะ อาจจะเก่งกว่า ค่ะค่ะ
2010 ซึ่งได้เสียชีวิตไปนะครับภรรยาเขาเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นคนที่เก่งเป็นนักกฎหมายเป็นคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับลีกวนยูด้วยนะครับแต่เขาไม่ค่อยพูดกันเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องภรรยาเขา
ค่ะ นี่เขาถึงบอกว่านะ แต่ผู้ชายนะ
ครับ
จะก้าวหน้าหรือไม่นี่อยู่ที่เลือกภรรยานะได้แม่ที่ดีของลูกหรือไม่นี่ก็
ครับ ครับครับครับ ก็บอกว่าข้างหลังภาพเนี่ยก็มีของผู้ชายที่ประสบความสำเร็จก็ต้องมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะครับเป็นคนแรงบันดาลใจเป็นคนผลักดันอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ผู้หญิงอยู่เบื้องหลัง ค่ะค่ะ
ซึ่ง พอเขาเรียนจบกฎหมายที่เคมบริดจ์แล้วนะครับเขาก็กลับมานะครับกลับมาสิงคโปร์ปี
ค่ะ ค่ะ
1950 ตั้งตอนนั้นก็ยังเป็นอาณานิคมอยู่นะครับต่อมาในปี
ค่ะ
1955 เนี่ยนะครับเขาก็มาช่วยตั้งพรรคนะครับก็คือ เรียกว่าพรรค PAP นะครับ PAP นะครับก็คือ People Action Party ถ้าจะแปลเป็นไทยก็คือพรรคกิจประชานะครับกิจของประชาชนเนี่ยนะครับแล้วเขาก็เป็นเลขาธิการพรรคในปีต่อมาเขาก็รับเลือกตั้งเป็นสสได้
PAP ค่ะ Action Party ค่ะ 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 เอ๊ะอาจารย์ตอนก่อนหน้าที่จะมาเล่นการเมืองเขา
นะครับ ครับ
มีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับความกดดันในชีวิตครอบครัวถูกเหยียดหยามหรืออะไรยังไงไหมเขาถึงผลักดันตัวเองมาอย่างนี้
ไม่ครับ ผมคิดว่าเขาอยู่ที่สิงคโปร์เขาก็เห็นนะว่าสิงคโปร์เนี่ยนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับแต่สิงคโปร์จะต้อง อยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะครับอยู่ตรงปลายแหลมเนี่ยนะครับแล้วก็มีเรือสินค้ามามากมายนะครับแต่ผมว่าการที่เข้าไปที่อังกฤษเนี่ยนะครับทำให้เขาเห็นนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ควรจะต้องทำยังไงนะครับ
เขามีความเชื่อใน
นะครับ
คนผิวขาว
ผมคิดว่าเขา
อย่างมากไหมคะ เชื่อในฝีมือ
คือเขามีค่านิยมของจีนนะครับแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มองว่านะครับใน เขาเห็นความเจริญของ
อืม
อังกฤษนะครับและเขาก็คิดว่าเขาอยากจะทำนะครับให้สิงคโปร์เนี่ยเจริญแบบอังกฤษอังกฤษก็เป็นเกาะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ นั่น
สิงคโปร์ ก็เป็นเกาะนะครับทำไมล่ะนะครับมันจะทำไม่ได้นะครับแล้วผมคิดว่านี่เป็นแรงบันดาลใจทั้งหมดเขาคิดว่าเขาจะต้องหาทางที่จะพัฒนาสิงคโปร์นะครับเขาถึงมาเล่นการเมือง
ค่ะ อ่า อ่า
ตามกระบวนการประชาธิปไตยเป็นเลขาธิการพรรคแล้วก็ในปี
ค่ะ
196 เขาก็ สามารถที่จะเป็นสสได้
แปลว่าจริงๆนะคนได้รับความรู้จากทางโลกตะวันตกเนี่ย
พรรคนะครับ
ไม่ได้ดูเสียหายนะอาจารย์ได้ความรู้มาต้องเอามาปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับความเป็นชาติ
ครับ ครับถูกต้อง เขาเข้าใจคนจีนนะครับแต่ในเดียวกันเขาเข้าใจโลกด้วยนะครับเพราะเขาอยู่ในสองโลกนะครับและสามารถจะประยุกต์มันเข้าด้วยกัน
ตัวตนของเรา เออ ค่ะค่ะ ใช่เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาให้อาจารย์เล่าให้ฟังต่อ
นะครับ ครับ
ว่าการประยุกต์ของเขาเนี่ยนำมาซึ่งการกำหนดนโยบาย
ครับ
การเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
อะไรเป็นผลงานของเขาครับ
ผลงานของเขาบ้างพักว่าวันนี้หมดเวลาวัน
แหมเร็วจังเลย
เร็วนะผ่านไปรวดเร็วนะคะเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแต่ช่วงนี้ขอบพระคุณอาจารย์จุลชีพมากนะคะติดตามวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันห้ามพลาดนะคะเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
ตอนนี้ซี่กำลังเข้าป่าลึกในเทือกเขาสุไหงโกลก พ่อบอกว่าต้องเดินเท้าเกือบ2 ชั่วโมง ถึงจะได้เห็นเหมืองแร่ทองคำร้าง ตามไปดูให้เห็นกับตากันค่ะ รอด้วยรอด้วย
ก่อนมาพ่อให้ซี่ได้รู้จักผืนป่าแห่งนี้ผ่านหนังสือเพชรพระอุมาที่พนมเทียน หรือคุณฉัตรชัยวิเศษสุวรรณภูมิ นักเขียนชื่อดังนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนนวนิยาย พ่อยังบอกอีกว่า ตอนนั้นท่านมีอายุเท่ากับซี่ เมื่อตอนที่เดินตามพ่อและปู่ขึ้นมาบุกเบิกเหมืองทองคำโต๊ะโมะที่ดินแดนสุดแดนใต้อันลี้ลับแห่งนี้ ในที่สุดก็มาถึงพร้อมกับได้ความรู้ใหม่ด้วย ว่าเหมืองทองคำแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณบ้านโต๊ะโมะ ตำบลภูเขาทอง อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส ห่างจากชายแดนมาเลเซียเพียง 800 เมตร โดยแหล่งแร่อยู่ในป่าดิบกลางหุบเขา ชาวบ้านเรียกว่าเขาโต๊ะโมะ และเขาลิโช ตามสายน้ำที่ไหลคดเคี้ยวลงมาจากป่าลึก และขุนเขาแห่งนี้เองที่มีผงทองคำปะปนลงมา ทำให้ชาวบ้านได้ร่อนหาแร่ทองกันจนถึงทุกวันนี้
ข้างในเหมืองมืดมาก วันนี้ขอลากันสั้นๆ ด้วยภาพสายแร่ทองคำบนผนังถ้ำที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ โชคดีมีชัยเห็นทองได้ทอง เด็กหญิงปฐมาเลาะนะ เด็กคิดเด็กทำพามาชม สวัสดีค่ะ